การแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นภารกิจหลักและเป็นภารกิจที่สำคัญของสำนักงาน ปปช.โดยแบ่งเป็น สาม ภารกิจหลักได้แก่ ภารกิจในการป้องกัน ปราบปราม และตรวจสอบทรัพย์สิน และหนี้สิน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬมีผลการดำเนินงานอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทภาสืบสัมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬ วันนี้จะนำเสนอผลงานการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาเริ่มในส่วนแรกก่อนนะคะ เป็นภารกิจด้านปราบปรามการทุจริตนะคะ การปราบปรามการทุจริตเนี่ยค่ะ กระบวนการทำงานของเราเนี่ยค่ะจะมีสองส่วนนะคะ โดยในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ถ้าอยู่ในหน้าที่และอำนาจของทางสำนักงานปปช.เนี่ยค่ะ เราก็จะดำเนินการต่อไปสู่ในกระบวนการไต่สวนนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินการในส่วนที่สอง แล้วก็นำไปยังเสนอคณะกรรมการปปช.ต่อไปค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานในภารกิจด้านปราบปรามการทุจริตนะคะ ที่คณะกรรมการปปช.ได้มีมติชี้มูลไปแล้วนะคะ มีสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของกรณีกล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลวิสิตนะคะ กับพวกรวมสองราย ใช้อำนาจและตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ โดยกล่าวหาว่าที่ดินของผู้มีสิทธิครอบครองเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์นะคะ เพื่อข่มขืนใจหรือจูงใจให้ผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินเนี่ยค่ะ มอบให้หรือหามาให้ซึ่งเงินจำนวนร้อยละสี่สิบของเงินที่ผู้ครอบครองที่ดินเนี่ยค่ะจะได้รับจากการเวนคืนที่ดินนะคะ โดยคณะกรรมการปปชเนี่ยค่ะในการประชุมครั้งที่ สี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะก็มีมติว่าเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลวิสิตเนี่ยค่ะผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งมีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งสี่แปด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ รวมถึงดำเนินการผิดในมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ รวมถึงผิดในมาตรา เจ็ดสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พศสองสี่เก้าหก นะคะ และแก้ไขเพิ่มเติมค่ะ สำหรับการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาคนที่สองเนี่ยค่ะ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาสุขสันต์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลวิสิตเนี่ยค่ะ มีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่แปด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม นะคะ และมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ในมาตรา แปดสิบห้า อนุมาตรา หนึ่ง และอนุมาตราที่ สี่ นะคะ ซึ่งเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะคะ
โดยเริ่มจากเรื่องนี้เป็นกรณีที่ว่าอำเภอเมืองบึงกาฬนะ มีหนังสือ ขอให้เทศบาลตำบลวิสิต ดำเนินการตรวจสอบรายชื่อ ของ ของราษฎรจำนวน ยี่สิบห้า รายชื่อนะครับ ซึ่งว่าเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดิน สาธารณะหรือไม่อย่างไรครับโดยที่ดินทั้งทั้ง ยี่สิบห้า แปลงเนี่ยอยู่ในพื้นที่โครงการการ เวนคืนเพื่อจะก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สองสี่สี่ ซึ่งเป็นทางเข้า ที่จะเชื่อมต่อกับทาง ขึ้นสะพานไทยลาว นายกเทศมนตรีตำบลวิสิตท่านได้รับหนังสือจาก อำเภอเมืองบึงกาฬแล้วเนี่ยท่านก็ได้ดำเนินการสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชานะประกอบไปด้วยผู้กำกับการกองช่าง แล้วก็นิติกรเนี่ยดำเนินการลงตรวจสอบพื้นที่แต่ไม่ดำเนินการลงนามในเอกสารที่นำเสนอมานะ โดย โดยอ้างว่า ให้ให้ตรวจสอบดูให้ดีก่อนต่อมาหลังจากนั้นได้เรียกกับผู้เสียหายบางรายนะครับว่าอยากได้เงินค่าเวรคืนเนี่ยก็ต้องต้องจ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ที่ได้รับค่าเวรคืนนะครับซึ่ง ในการติดต่อพูดคุยแต่ละครั้งเนี่ยผู้เสียหายทุกคนเนี่ยได้มีการ ใช้โทรศัพท์มือถือ บันทึกเสียงในการสนทนาไว้ด้วยนะครับผมส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่สองเนี่ยได้เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนื่องจากได้ไปแจ้งกับผู้เสียหาย อีกรายหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายเนี่ยที่ดินเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าเวรคืนแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นที่ดินสาธารณะดังนั้นให้ผู้เสียหายคนนี้เนี่ย จ่ายเงินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เรียกร้อง
ส่วนเรื่องที่สองที่ทางมติคณะกรรมการปปช.ได้มีมตินะคะ ก็คือกรณีกล่าวหาผู้อำนวยการกองคลังเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวช้างนะคะ ว่ากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ในกรณีรับเงินรายได้ค่าสาธารณูปโภคหรือการพาณิชย์ อันนี้ก็จะเป็นกรณีการเรียกเก็บค่าน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ แล้วเอาไปเป็นเงินส่วนตัวของตนเองนะคะ ซึ่งคณะกรรมการปปช.เองเนี่ยค่ะ ได้มีมติในการประชุมครั้งที่ หกสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ เห็นว่าการกระทำของผู้อำนวยการกองคลังที่อบต.หนองหัวช้างเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งมีมูลความผิดฐานประมวลอาญามาตรา หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ แล้ว มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ ประกอบด้วยมาตรา เก้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง รวมถึง ผิดตามประกาศของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดบึงกาฬเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยทั้งสองกรณีดังกล่าวเนี่ยค่ะการชี้มูลความผิดของทางคณะกรรมการปปชเองยังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยค่ะยังสามารถ ยังยังเป็นผู้ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะจนกว่า จะมีคำพิพากษาของศาลเป็นที่สิ้นสุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลการดำเนินงานของภารกิจด้านปราบปรามการทุจริตนะคะต่อไปก็จะเป็นภารกิจของด้านตรวจสอบทรัพย์สินนะคะซึ่งการดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินของเราเนี่ยค่ะก็จะมีการตรวจสอบในบัญชีปกติบัญชียืนยันและบัญชีเชิงลึกนะคะทั้งนี้กลุ่มภารกิจด้านตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยค่ะก็ได้จัดโครงการ สร้างความรู้ความเข้าใจในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินให้แก่ผู้ยื่นนะคะซึ่งได้มีการจัดไปเมื่อวันที่ หกถึงแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะณโรงแรมเดอะวันนะคะก็มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตราหนึ่งร้อยสอง อนุมาตราเก้าแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ สำหรับส่วนสุดท้ายนะคะเป็นผลการดำเนินงานด้านการป้องกันการทุจริตเนี่ยค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะทางสำนักงานปปชเองก็ได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมจำนวนแปดโครงการนะคะก็ประกอบด้วยโครงการที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรและสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตนะคะโครงการที่สองจะเป็นโครงการสตอมจิตพอเพียงต้านทุจริตโครงการที่สามจะเป็นโครงการรณรงค์สร้างกระแสต่อต้านการทุจริตนะคะโครงการที่สี่จะเป็นเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือที่เราจะรู้จักกันย่อๆว่าเป็นโครงการประเมิน ไอ ที เอ นะคะ โครงการที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของโครงการป้องกันและลดปัญหาการทุจริตในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬโครงการที่หกจะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กรณีการลักลอบดูดทรายในเขตพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงในเขตพื้นที่ภาคสี่ นะคะ และโครงการที่เจ็ดเนี่ยค่ะจะเป็นโครงการปักหมุด พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตโครงการต่อเนื่องแล้วก็ขยายผลนะคะแล้วก็โครงการสุดท้ายนะคะโครงการที่แปดนะคะจะเป็นเรื่องของโครงการเสริมสร้างความรู้เพื่อป้องกันการทุจริตในโครงการอาหารกลางวันนักเรียนและ อาหารเสริมนมโรงเรียนจังหวัดบึงกาฬนะคะก็เพิ่งจัดดำเนินการแล้วเสร็จไปเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาค่ะ ประกอบกับทางสำนักงานปปชเองเนี่ยค่ะคณะกรรมการปปชเนี่ยค่ะได้มีการกำหนดมาตรการในเรื่องการติดตามมาตรการการให้ความเห็นและข้อเสนอเสนอแนะเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการด้านการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อให้มีประสิทธิภาพนะคะจำนวนสามโครงการ ได้แก่ มีเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับ ประโยชน์ทางทรัพย์สิน หรือการเรียกรับแปะเจี๊ยะของโรงเรียนนะคะ มาตรการที่สองก็จะเป็นเรื่องของอาหารกลางวัน แล้วก็อาหารอาหารกลางวันนักเรียนนะคะ แล้วก็นมโรงเรียนนะคะ ส่วนมาตรการเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะ สำหรับ คณะกรรมการผลักดัน การดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประเด็นการทุจริตการ ทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการ เ, เห็นชอบที่จะ ดำเนินการตามบันทึกข้อตกลง ในประเด็นบัญชีนวัตกรรมไทยนะคะ ประเภทระบบน้ำประปา แล้วก็ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง รวมถึงประเด็นการขุดลอกคูคลองในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬด้วยนะคะ ประเด็นที่ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬเองเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับเรื่องร้องเรียนในกรณี ที่ทางศูนย์ ซี ดี ซี นะคะ ก็คือศูนย์ป้องกันการทุจริตแห่งชาติของสำนักงานปปช.เนี่ยค่ะ ก็ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบดูดทรายในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ท่าทรายปอเนี่ยค่ะ หยุดดำเนินกิจการแล้วนะคะ ซึ่งเป็นไปตามมติของคณะอนุกรรมการพิจารณาอนุญาตดูดทรายของจังหวัดบึงกาฬนะคะ เนื่องจากไม่ดำเนินการตามเงื่อนไขนะคะ
ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับ ก็คือท่าทรายหนึ่งนะครับในการที่จะ พยายามดูดทรายซึ่งเขาอยู่ในระกระบวนการในการขอใบอนุญาตนะครับ การที่คนที่จะได้รับอนุญาตให้ดูดทรายได้นะครับ ต้องได้รับใบอนุญาตตามมาตราเก้าของประมวลกฎหมายที่ดินเสียก่อนนะครับ ถึงจะเข้าดำเนินการในการขออนุญาตในการดำเนินการดูดทรายได้ แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า ท่าทรายนี้นะครับดำเนินการก่อนที่ได้รับอนุญาต ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็เลยได้แจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่ายังไม่ใช่เรื่องกล่าวหาร้องเรียนมายังสำนักงานปปช.นะครับ แต่ทางสำนักงานปปช.ได้ดำเนินการเฝ้าระวังตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ซึ่ง ทางเทศบาลตำบลหอคำนะครับ ซึ่งเป็น หน่วยงานที่ดูแลพื้นที่นะครับ ก็ได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับทางผู้ประกอบการรายดังกล่าวแล้ว แล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คืออนุพิจารณาในการดูดทรายก็ดำเนินการไม่อนุญาตนะครับ ก็คือถือว่าท่าน จะทำผิดเงื่อนไขนะครับ ก็ไม่สามารถที่ดำเนินการประกอบกิจการดูดทรายได้ ได้ต่อนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการของพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรหอคำนะครับ ในการดำเนินคดีอาญาต่อไป
ในส่วนของ ผลการประเมินความโปร่งใสและการดำเนินงานของ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยค่ะ หรือ ไอ ที เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ ทางจังหวัดบึงกาฬเองเนี่ยค่ะ ก็มีหน่วยงานที่เข้าร่วมประเมินทั้งผลผลสัมฤทธิ์ตัวนี้นะคะ จำนวน ห้าสิบเก้า หน่วยงาน ทางจังหวัดบึงกาฬเนี่ยค่ะ เราได้รับรางวัลนะคะ ไอ ที เอ ประเภทจังหวัดที่ขับเคลื่อน ไอ ที เอ บรรลุเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะคะ สาม ปีซ้อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด นะคะ สุดท้ายเนี่ยค่ะคือทางสำนักงานปปชเองนะคะ ก็ ยังคงมีเจตนารมณ์ที่ จะขอเชิญชวนทุกภาคส่วนนะคะ ร่วมในการรณรงค์แล้วก็ต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบนะคะ โดยที่เข้ามามีส่วนร่วมกับทางสำนักงานปปชนะคะ ในการดำเนินการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลการดำเนินงานในรอบ สิบเอ็ด เดือนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางสำนักงานปปช ประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะ